อารียา เมตายา สู่การเป็นอารียา เมตายา เล่มหนึ่ง บทที่ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก มูลค่า คุณค่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนอีกเรื่องที่ทำให้โลกของเธอนั้นสร้างรูปแบบออกมาเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมองคุณค่าของคน การมองคุณค่าของสิ่งของ การมองคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งการมองคุณค่าของคำว่าโลก จนทำให้ทุกคนมองสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนตัวประกันที่จะใช้แลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เธอสมมุติขึ้นมา นั่นคือเงิน จงลืม จงลืม มอบคุณค่าที่แท้จริงของมันไป เธอรู้ไหมว่าเงินเกิดขึ้นได้อย่างไร เขาหันมาตั้งคำถามผมแทนการอธิบาย อ๋อ คือน่าจะเป็นเรื่องของการให้มีระบบการแลกเปลี่ยนที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ให้ทุกคนยอมรับร่วมกันหรือเปล่าครับ ผมตอบเท่าที่คิดออก ที่เธอบอกว่าบอกมานั้นเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในภายหลัง แต่สาเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดมาจากความกลัว โดยมีสถาบันที่เธอเรียกว่าธนาคารมาเป็นผู้ทำให้ความกลัวของเธอได้รับการ เอ่อ ผ่อนคลาย เขาตอบ เงินจะเกี่ยวกับความกลัวได้อย่างไรครับ ผมถาม เกี่ยวสิ มันเป็นสาเหตุหลักเลยล่ะครับ เขาตอบ ครั้งหนึ่งในอดีตโลกของเธอยังไม่ได้มีการใช้เงินอย่างเป็นระบบเหมือนอย่างทุกวันนี้สักเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นเธอก็มีระบบการคิดเรื่องการให้มูลค่าเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ครั้งนั้นถือว่าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของระบบการเงินรูปแบบใหม่ของโลกของเธอ และมันยังทำให้โลกของเธอเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากด้วย ช่วงเวลานั้นเรียกว่ายุคตื่นทอง ผู้คนพากันเดินทางไปณจุดๆนั้นเพื่อขุดทองคำกัน มีการขุดกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน ที่นี่เมื่อขุดทองขึ้นมาได้แล้ว แต่ละคนก็เกิดความกลัวว่าอาจจะถูกปล้นหรือถูกขโมยไป จึงมีสถานที่แห่งหนึ่งเกิดขึ้นนั่นคือสถานที่รับฝากทองคำ ความกลัวขับเคลื่อนให้เกิดสถาบันนี้ขึ้นมา ทุกคนเมื่อได้ทองคำมาจนถึง พากันไปฝากไว้เพื่อว่าเผื่อว่ามันจะได้ไม่หายไปไหน แต่เขาหารู้ไม่ว่ามันได้หายไปตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเอามันไปฝากแล้ว ที่เป็นเช่นนั้นเพราะพวกเขาจะไม่ได้เห็นมันอีกเลย สิ่งที่เขาได้กลับมาคือแผ่นกระดาษหนึ่งใบที่มีข้อตกลงว่าทองคำที่เขาเอามาฝากไว้นั้นมีมูลค่าเป็นเท่าไร ซึ่งภายหลังมันได้รับการพัฒนาให้มีลักษณะเป็นมูลค่าปลีกย่อยหลายๆ ราคาที่เธอเรียกมันว่า โน้ตหรือธนบัตรนั่นเอง ทุกคนเมื่อได้ทองคำมาต่างก็เอามาแลกเป็นกระดาษเหล่านั้นกันหมด จากจุดนี้นี่เองที่ทำให้คนทั้งโลกมองกระดาษแผ่นนี้ว่าเป็นเป็นของมีค่า และสถาบันที่ดำเนินธุรการ ธุรกรรมทางการเงินนั้นปัจจุบันก็คือองค์กร ลึกล้ำ ลึกลับที่มีอำนาจเหนือรัฐบาลทุกรัฐบาลบนโลกของเธอ เพราะทองคำทุกออนซ์ได้ถูกส่งไปใช้เป็นหลักประกันว่าคุณสามารถมีเจ้าแผ่นกระดาษนี้ได้เท่าไร โดยไม่มีใครรู้เลยว่าที่จริงได้มีการผลิตมาแล้วจำนวนกี่ใบ มีความลับอยู่อย่างหนึ่งที่คนบนโลกของเธอไม่เคยรู้คือทองคำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขุดขึ้นมาได้ ปัจจุบันมันไม่ได้อยู่บนโลกของเธอแล้ว เรายัง ไม่คุยเรื่อง นี้กันว่าทองคำเหล่านั้นไปไหน เอาเป็นว่าแค่ให้รู้ที่มาที่ไปของการเกิดแนวคิดเรื่องมูลค่ากับความกลัวของมนุษย์แค่นั้นก็พอ ความกลัว ของมนุษย์นั้นยังไม่สิ้นสุดเมื่อได้กระดาษที่เรียกว่าโน้ตหรือธนบัตรนี้มาเก็บไว้แล้ว มนุษย์ก็ยังคิด เกิดความกลัวซ่อนขึ้นมาอีกชั้น นั่นคือกลัวว่าจะมีคนมาปล้นหรือแย่งชิงกระดาษเหล่านี้ไปอีก สุดท้ายเขาจึงนำมันมาเก็บไว้ฝากไว้กับธนาคารตามเดิม ตอนนี้ในมือของเขาจึงมีแค่สมุดหนึ่งเล่มที่บอกตัวเลขเฉยๆว่าเขามีมันเป็นมูลค่าเท่าไร มาถึงตรงนี้ฉันกำลังจะบอกเธอว่าตัวเลขที่เธอถือครองอยู่นั้นแท้ที่จริงมันมีคุณค่าอย่างที่เธอคิดกันจริงๆหรือ คุณค่าที่แท้จริงของมันนั้นไม่มีหรอก ถ้าจะมีก็ต่อเมื่อได้นำมันมาแลกเปลี่ยนสิ่งของที่มีคุณค่าอีกเช่น เราต้องนำมันมาแลกเปลี่ยนเป็นรองเท้า เพราะเรากำลัง ต้องการคุณค่าจากมัน แล้วมูลค่าที่เป็นมาตรฐานก็ไม่มีด้วย สมมุติว่าเธอมีเงินอยู่หนึ่งล้าน เธอกำลังเดินทางข้ามทะเลทรายที่แห้งแล้งแห่งหนึ่ง แต่เมื่อเธอเดินมาได้ครึ่งทาง รองเท้าของเธอเกิดพังใช้งานไม่ได้อีกต่อไป เธอต้องเดินต่อไปบนพื้นทรายที่ร้อนระอุด้วยเท้าเปล่า แล้วอยู่ อยู่ๆ แล้วก็อยู่ๆ ก็มีคนมาเสนอขายรองเท้าให้กับเธอในมูลค่าหนึ่งล้าน เธอคิดว่าเธอจะซื้อมันไหม ถ้าเธอไม่ซื้อ เธอก็อาจจะไม่มีวันเดินทางข้ามทะเลทรายนั้นได้ และเธออาจจะตายอยู่กลางทะเลทรายนั้น เพราะฉะนั้นมูลค่าที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี้มันไม่ได้มีความเป็นมาตรฐานใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมีความจำเป็นที่จะได้คุณค่าจากของชิ้นนั้นมากน้อยแค่ไหนต่างหาก สี่สิบหก ความวางใจ เอาล่ะ สาระสำคัญที่ฉันกำลังพยายามอธิบายให้เธอเข้าใจคือ ในทุกๆวินาทีที่คนบนโลกของเธอตัดสินใจกระทำอะไรลงไป ถ้ามันเกิดขึ้นจากความคิดมูลฐานด้านความกลัว มันก็จะก่อภาพของโลกในแบบของมันออกมา เธอรู้ไหมว่า ถ้าวินาทีนั้นนั้นที่พวกเธอตัดสินใจเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความรัก ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเปลี่ยนไปทันที โลกจะกลายเป็นคนละแบบอย่างสิ้นเชิง แค่เปลี่ยนความรักเนี่ยนะ ถึงกับเปลี่ยนโลกเลย ผมอุทาน โลกของฉันคือตัวอย่างภาพฉายที่เกิดจากความคิดมูลฐานด้วยความรัก โลกที่เริ่มต้นทุกอย่างด้วยความรัก แล้วในกรณีของการขุดทองนี้ล่ะครับ หากคนที่นี่ขุดมันขึ้นมาแล้ว เขาจะทำอย่างไรกับมัน ผมถาม ถ้าเปรียบเทียบกัน เราจะขุดขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์เท่านั้น เราจะไม่ขุดมันขึ้นมาเพื่อใช้เป็นหลักประกันความมั่นคงเหมือนที่โลกของเธอทำ ที่นี่มีการขุดแร่ เอ่อ ขุดสินแร่ทองคำมาเพื่อ เอ่อ วัตถุประสงค์หลักคือเอาไปเพิ่มปฏิกิริยาทางจิตใจให้เข้มข้นมากขึ้น โดยส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นวัตถุทำยานบิน ใช้ทำเป็นชุดนักบิน และใช้เป็นส่วนประกอบอาคารของคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการใช้พลังจิต คนที่มีหน้าที่ขุดแร่ทองคำนี้ก็ทำด้วยความรัก เวลาที่ขุดมันขึ้นมา เขาเอามากองไว้ข้างๆบ่อนั่นล่ะ ไม่เคยต้องเก็บในที่มิดชิดเลย ถึงเวลาก็รวบรวมมันมาไว้อีกที่หนึ่ง ถ้าเธอไปเห็นสถานที่ที่เขาใช้กับมัน เธอจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ได้ต่างอะไรกับที่เก็บ ปุ๋ยมูลสัตว์ที่ใช้ใส่ต้นไม้เลย เขาไม่กลัวที่จะสูญเสียมันไป แต่คนที่มีความต้องการใช้มันก็ไม่จำเป็นต้องมาแย่งชิงหรือขโมยด้วย เพราะเขาตั้งใจขุดขึ้นมาให้อยู่แล้ว ให้ฟรีๆหรือครับ ผมถาม ที่เธอพูดว่าฟรีนั้น เธอรู้ไหม มันแสดงให้เห็นว่าเธอมีทัศนคติต่อทรัพยากรที่ไม่ถูกต้องอยู่นะ เธออาจจะต้องลองคิดดูดีๆว่า แท้ที่จริงพวกนี้มันเป็นของใครกันแน่ ทุกคนที่มีตระหนักรู้ดีว่าเขาไม่ได้เป็นผู้สร้างมันขึ้นมา มันจึงเป็นสมบัติของโลก ไม่ใช่ของเขา เขาแค่เป็นคนทำหน้าที่ขุดมันขึ้นมา การกระ การตระหนักรู้นี้ครอบคลุมไปในทุกๆที่ทุกๆเรื่อง แต่ละเรื่องเล็กๆ เช่น อาหาร ของใช้ สิ่งประดิษฐ์ จนถึงเรื่องใหญ่ๆ คือพื้นดิน โลก ดวงดาว และจักรวาล การตระหนักรู้เกี่ยวกับความจริงของสิ่งเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตของคนที่นี่มาตั้งแต่กำเนิด หากระหว่างทางก่อนที่เธอจะเข้าไปในเมือง ถ้าเธอเจอสวนผลไม้หรือพืชผักต่างๆ ถึงแม้จะเห็นว่าสวนเหล่านั้นมีเจ้าของ คือเขากำลังรดน้ำพรวนดินอยู่ เธอก็สามารถเข้าไปเก็บกินได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเลย เขายกตัวอย่าง อย่างนี้ดูเป็นการเสียมารยาทหรือเปล่าครับ มันดูแปลกๆนะ ถ้าเธอไปขออนุญาตเขาว่าขอกินได้ไหม เขาต่างหากที่จะรู้สึกแปลกๆกับคำพูดของเธอ เขาพูด เพราะทุกคนต่างตระหนักรู้ในหน้าที่ของตนเอง การมีคนเอาพืชผักผลไม้ที่เขาปลูกไปกิน เขาจะรู้สึกยินดีมากมาย เพราะหน้าที่ของเขาได้สำเร็จผลตามที่ตั้งใจแล้ว เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อชีวิตผู้อื่น เขากลับจะต้องขอบคุณเธอด้วยเสียซะด้วยซ้ำ ที่คุณพูดมานี้เป็นเรื่องจริงๆหรือครับ ผมถาม ไม่นานเธอก็จะประจักษ์ด้วยตนเอง เขาตอบ ฉันอยากจะย้ำเกี่ยวกับความ เอ่อ เรื่องความกลัวให้กับเธออีกครั้ง เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญต่อการอยู่บนโลกใบนี้ ถ้าเธอไม่ยอมรับมัน เธอก็จะเป็นปฏิปักษ์กับทุกสิ่ง เขาอธิบาย ทำอย่างไรเราจึงจะไม่มีความกลัวล่ะครับ ผมถาม ความรู้คือกลไกสำคัญ เราสามารถทำได้สองวิธีคือ หนึ่ง ทำให้เรารู้ให้ได้ ถ้าเรารู้แล้วความกลัวจะหายไปเอง สำคัญคนบนดาวโลกเทล่านี้ ทุกคนมีทักษะที่จะเข้าถึงความรู้ได้อยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงไม่ได้เป็น ปัญหา สำหรับพวกเรา แต่ที่ดาวโลกไกอาของคุณ ทุกคนอยู่ใน ช่วงเวลาช่วงของการแสวงหาการรู้ ดังนั้นจึงต้องใช้วิธีที่สอง ไคเอิลหยุดพูด คืออะไรครับ ผมถามขึ้นระหว่างรอคำตอบ ฉันกำลังคิดอยู่ว่า จะใช้คำว่าอะไร เขาตอบ ความวางใจน่าจะพอ ให้ได้ เขาพูดต่อ ความวางใจ ผมทวนคำด้วยความสงสัย แต่ความวางใจนี้ต้องมีส่วนผสมของความรักด้วยนะ ถ้ามีส่วนผสมจากความกลัวอีกก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ที่ผ่านมาคนบนดาวโลกของ เธอใช้ชีวิตวางใจด้วยความกลัวกันอยู่นะ เขาพยายามอธิบาย แต่ผมก็ยังยิ่งงงๆอยู่ดี อ๋อ อธิบายเป็นรูปธรรมหน่อยได้ไหมครับ บอกตามตรงว่าไม่เข้าใจเลยสักนิด ผมพูดแบบไม่อาย ฉันจะยกตัวอย่างเรื่องการใช้การวางใจผสมความกลัวให้เธอฟังก่อนก็แล้วกัน สมมติว่ามีชุมนุมชุมชนชนบทแห่งหนึ่งที่ดาวโลกของเธอ ชุมชนนี้มีลำธารสายหนึ่งไหลผ่านทุกๆปีจะมีปลาฝูงใหญ่ ว่ายสวนกระแส น้ำเพื่อขึ้นไปวางไข่ ณ แหล่งต้นน้ำบนภูเขา ชุมชนนี้มีผู้นำทางจิตวิญญาณอยู่คนหนึ่ง ท่านเป็นที่เป็นผู้ที่ทุกคนในชุมชนวางใจ ท่านได้ประกาศกับทุกคนว่าห้ามจับปลา ที่กำลังว่ายทวนกระแสน้ำนี้เด็ดขาด โดยได้บอกกับชาวบ้านว่าถ้าใครจับไปกินในช่วงเวลานี้จะโชคร้าย ชีวิตจะมีแต่ความอัปมงคล ทุกคนในชุมชนก็ เชื่อฟัง ไม่มีใครกล้าจับปลาเลย แม้แต่คนเดียว วิธีการสร้างความกลัวเรื่องโชคร้ายเพื่อปกป้องชีวิตลูกปลาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ ถึงแม้ว่าจะได้ผลเป็นอย่างดีคือทำให้ไม่มีใครทำชั่วเลย น่าจะเป็นเรื่องดี ที่ดีใช่ไหม แต่ถ้าเราวิเคราะห์กันให้ดีๆ ที่ชาวบ้านเหล่านั้นละเว้นความชั่ว ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เป็นเพราะความกลัว คือกลัวว่าตนเองจะโชคร้าย ซึ่งเขารับความกลัวนี้มาจากการวางใจในตัวผู้นำอีกทีหนึ่ง เราจะเห็นว่าเราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ผลลัพธ์ทางกายภาพที่ออกมาจะเป็นเรื่องที่ดี คือทำให้คนไม่ทำชั่ว แต่ผลลัพธ์ทางพลังงานนั้นต่าง เอ่อ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การที่คนบนดาวโลกของฉันไม่ทำชั่วนั้นเพราะความรู้บวกกับความรัก ในขณะที่คนบนดาวโลกของเธอไม่ทำชั่วเพราะความไม่รู้วางใจบวกกับความกลัว คนที่นี่รู้ดีว่าการฆ่าสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะไปวางไข่นั้นสร้างผลกระทบต่อกลไกระบบนิเวศเป็นอย่างมาก ซึ่งอาจทำให้สิ่งแวดล้อมที่เสมือนเป็นหนึ่งเดียวกันกับตัวเขาเกิดการเสียสมดุล เพราะเขารู้ดีอีกว่าความรักที่มีต่อสมาชิกร่วมโลกเดียวกัน ด้วยการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกนั้นอุดมไปด้วยกระแสคลื่นด้านพลังงานบวกสูงสุดที่จะถูกปลดปล่อยออกมามอบให้แก่นแกนของดาวโลกอีกครั้ง ส่วนคนที่โลกของเธอไม่เข้าใจระบบกลไกการเชื่อมโยงทางนิเวศวิทยาที่สลับซับซ้อนนี้ ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำลงไปท้ายสุดท้ายสุดมันจะย้อนกลับมาสร้างความหายนะให้กับพวกเขาได้อย่างไร และสำคัญที่สุดคือไม่เข้าใจเรื่องคลื่นความถี่ด้านบวกที่โลกต้องการ การที่เขาไม่ทำความชั่วไม่ใช่เพราะมีความรักต่อสัตว์น้อยใหญ่เหล่านั้น การปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกจากความรักจึงไม่มีนอกจากไม่เกิดผลบวกแล้วยังปลดปล่อยคลื่นลบออกมาอีกต่างหาก เพราะความกลัวจะปล่อยคลื่นความถี่ด้านตรงข้ามกันออกมาแทน คนที่เป็นผู้นำจึงต้องระมัดระวังการใช้ความวางใจที่ประชาชนมีต่อตนเองไปสร้างความกลัวให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะกลัวอะไร กลัวโชคร้าย กลัวการลงโทษ กลัวปริศนา หรือแม้กระทั่งกลัวบาป ทุกข์ ความกลัว ล้วนสร้างคลื่นความถี่ที่โลกนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ทั้งสิ้น และวิธีการนำความกลัวมาเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมนี้คนบนโลกของเธอยังนำไปใช้กับการสร้างความรักหรือความดีอีกด้วย เช่น กลัวไม่ได้ขึ้นสวรรค์บ้าง กลัวไม่ได้ผลบุญบ้าง ถ้าเธอได้ยินผู้นำสารของเธอมีแนวคิดแบบนี้ แสดงว่าเขาไม่ได้ให้เธอทำมันด้วยจิตสำนึกว่าสิ่งนั้นดี แต่เขาให้เธอทำทำด้วยความกลัว แต่มันจะเป็นการกระทำที่ดีไม่ใช่หรือครับ ผมถาม ก็ใช่ แต่การทำความดีจะต้องมาจากจิตสำนึกด้านบวกสูงสุดของตนเองเท่านั้น ไม่ใช่ด้วยความกลัวการลงโทษเช่นการตกนรกหรือมีสิ่งล่อใจให้ทำความดีด้วยการได้ขึ้นสวรรค์ เขาจะต้องทำมันด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าสิ่งที่ทำนั้นดี มันสมควรที่จะทำ การที่ทำด้วยความดีด้วย หวังผลบุญหรือได้เสวยสุขในแดนสวรรค์แดนสุขาวดีอะไรทำนองนั้น จิตสำนึกของเขาจะยึดเกาะกับสิ่งที่เขาตั้งความปรารถนานั้นจนต้องไปอยู่ที่นั่นจริงๆ ซึ่งมันจะทำให้ดวงจิตดวงนั้นเพิ่มภาระกรรมเข้าไปอีก แทนที่จะได้ปลดเปลื้องมันให้หมดไป โดยเขาจะต้องไปติดค้างอยู่ที่นั่น ที่ที่มันเป็นแค่โลกแห่งจินตนาภาพเท่านั้น เขาตอบ ถ้าอย่างนั้นสวรรค์ก็ไม่มีอยู่จริงๆนะสิครับ ผมถาม จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่ เพราะมันก็มีอยู่จริงๆ แต่มันจะมีแค่ในมโนจิตของพวกเธอ ถ้าพูดว่ามีก็ไม่ใช่ เพราะเขาจิตทางกายภาพมันไม่มี เขาอธิบาย เอาเป็นว่าถ้าผลลัพธ์ทางพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาไม่ได้เป็นคลื่นความถี่ด้านบวกที่แท้จริง หรือเป็น เอ่อ คลื่นบวกเทียม จิตก็จะไปติดค้างอยู่กับมโนคติปลอมๆที่ตนเองสร้างขึ้นและหลงเชื่อว่านั่นคือสวรรค์ เธอลองสังเกตดูดีๆสิว่าสวรรค์ของแต่ละคนแต่ละชนชาติแต่ละศาสนานั้นไม่เกี่ยวกันเลย ภาพที่แต่ละคนบรรยายเกี่ยวกับสวรรค์นั้นเป็นแบบที่วัฒนธรรมหรือความเชื่อของเขาสร้างขึ้นมาทั้งนั้น ถ้ามันเป็นของจริงมันจะต้องเหมือนกันสิ มันต้องมีความเป็นสากลและที่แน่และที่แน่ๆ มันต้องนำไปสู่ความมีชีวิตและเป็นชีวิตที่ดูเหมือนจะไม่มีวันตายหรือชีวิตนิรันดร์ด้วย ส่วนสวรรค์เกิดขึ้นจากมโนคตินั้น เมื่อเสวยผลบุญนั้นหมดแล้วก็จะกลับไปเกิดที่ดาวโลกไกอาตามเดิม แต่คนที่โลกนี้ก็จะต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่หรือครับ ผมถาม ไม่ใช่การเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นแค่การเกิดและดำรงอยู่อย่างนั้นตราบเท่าที่จิตวิญญาณดวงนั้นต้องการต่างหาก มันเป็นการเลือกของเขาเองว่าจะสิ้นสุดชีวิตเมื่อไร ถ้าไม่เลือกเขาก็จะคงอยู่มีชีวิตอยู่อย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ การตายของคนที่นี่คือการเลือกที่จะเปลี่ยนสถานภาพไปเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิด หรือเลือกที่จะกลับไปยังดินแดนแห่ง เอ่อ บุพการีทางจิตวิญญาณของเขา ดินแดนที่เป็นสุญญตาไม่มีเหตุผลใดที่จะกลับไปเกิดที่ดาวโลกไกอาอีกแล้ว เพราะเขาไม่มีภาระกรรมต้องชดใช้ ไม่มีผลบุญต้องไปเสวย จะมีแค่กรณีเดียวเท่านั้น นั่นคือการอาสาไปช่วยพี่ๆน้องๆที่ยังติดค้างอยู่ที่นั่น ให้พ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งกรณี แบบนี้จะเป็นกรณีที่พิเศษมากๆ คนที่ทำเช่นนี้ได้จะต้องเป็นคนที่มีแถบสีสันรอบกายไม่เหมือนคนอื่น นานๆจะปรากฏขึ้นสักคนหนึ่ง เมื่อโลกของเธออยู่ในช่วงวิกฤต คือมีความตกต่ำทางจิตวิญญาณกันมากๆ ซึ่งเธอมักจะเรียกกันว่า เรียกพวกเขาว่าเป็นศาสดา แล้วผมเดี๋ยวเราจะต่อบทต่อไปกันนะ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรมขอบคุณครับ